สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ อยู่กับ Adison Family นะครับ อ่าตอนนี้เราก็เจาะเกาะติดนะครับ บรรยากาศที่ หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับนะมาให้กำลังใจคุณลุงคุณป้านะครับ ตอนนี้ทีมทนายนะฮะ แล้วก็คุณลุงคุณป้ายังไม่ลงมานะครับ ส่งพี่หนิงนะลงมาก่อนแล้วนะ ซึ่งอยู่ในรถตู้นะครับ ลงมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับ พี่หนิงนั่งอยู่ในรถตู้แล้วก็เอาขยะออกมาทิ้งนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอทีมทนายของคุณลุงคุณป้านะครับ ตอนนี้เบื้องต้นนะครับฝ่ายโจทก์เนี่ยเขาลงมาก่อนแล้วนะ ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายนะ เราบอกให้กับ เอฟ ซี ฟังแล้วกันนะเขาออกมาก่อนแล้วนะเห็นนะแล้วก็รถออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามารอลุงลุ้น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 ลุงพลป้าแตนและทนายนะครับ วันนี้ เอ่อ ออกมาช้ากว่าปกตินะครับ ซึ่งปกติตอนก่อนเที่ยงนะทีมทนายแล้วก็ลุงกับป้าจะออกมาแล้ว แต่ว่าวันนี้แปลกมากนะวันนี้ออกมาช้ามากนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับ บรรยากาศหน้าศาลก็นี่ครับ ทีมเหล่ายูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ลุงจิมมี่นะฮะ กำลังกำลังจะเตรียมการที่จะออกไปข้างนอกนะครับนะ น่าจะพาทนายแล้วก็ทีมงานไปทานข้าวกัน เพราะว่า เห็นมีการโทรคุยกันแล้วเนาะก็ คิดว่าคงไปทานอาหารอยู่ร้านแถวๆนี้นะครับ เอฟ ซี
ดูครับ ดูดูแค่แค่การแต่งตัวนะครับ
ครับ
ก็ก็รู้แล้วนะครับ
อ่า อ่า ก็ลุงจิมเตรียมพร้อมแล้วนะฮะพี่ชัยระวังรถเด้อ รถมารถมา มีโอ้นะครับพี่ชัยนะครับ มีพี่พันธุ์กับบ่าวนุนะฮะขี่รถรอนะครับ ตอนนี้รถรถลุงจิมมี่ก็รอเตรียมพร้อมนะฮะ ออกไปทานข้าวกันกับทีมลุงกับป้านะฮะ เรากำลังเกาะรั้วนะกับช่างพงนะฮะ ก็ติดข่าวนะฮะ มาแล้วครับ ทุกคนครับตอนนี้ ล่าสุด นะครับเรื่องจริงนะฮะ ท่านทนายนะครับออกมาแล้วนะครับนะจากสำนักงาน ทนายธรรมรังสีนะครับเนาะ ออกมาหนึ่งท่านนะครับ ตอนนี้รออยู่หน้าบริเวณหน้าศาลนะครับ ตอนนี้ออกมาแล้วหนึ่งท่านนะฮะ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวรอทีมทนายเนาะ อ่า อ่า หลังบ้านทนายนะครับ เดินลงมากับป้าแตนแล้วช่างพง ลงมาแล้ว
โอ้ย
ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วนะฮะ นู่นนะฮะ ป้าแตนหลังบ้านนะครับ หลังบ้านทนายลงมาแล้ว เอฟ ซี
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะล่าสุดนะฮะ
เดินไปด้วยกันแล้วนะครับ ตอนนี้
ป้าแตนก็หลังบ้าน นะครับท่านทนายเนาะลงมาลงมาแล้วนะฮะ เอฟ ซี
ก็ ยืนคุยกันอยู่บริเวณท้ายรถพี่หนิงพี่เมย์นะครับเนาะ
ครับผม
อ้าวลุงพลลงมาแล้ว
ลุงพลก็ลงมาแล้วนะฮะนี่เดินเข้าไปรถแล้วนะฮะ
นั่นไงนะฮะ ลุงมาแล้วนะครับ ลุงมาแล้ว
เน่เหลืองเหลือง
มาแล้วมาแล้วนะฮะ
ออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วนะโอ
รถ้แล้วนะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ล่าสุดนะครับ ก็ป้าแตน ลุงพลขึ้นรถแล้วป้าแตนนั่งหน้านะครับ กับลุงพลแล้วก็ทีมทนายกับหลังบ้านนะครับ ขึ้นรถแล้วนะครับ
พี่เมย์วิ่งออกมาแล้วแสดงว่าจะต้องมี
น่าจะเที่ยง
มีเอ่อจอด หน้าศาลอยู่เนาะตอนนี้พี่เมย์วิ่งออกมาแล้ว
แต่ว่าวันนี้เลี้ยวขวานะ วันนี้ไม่เลี้ยวซ้าย
ใช่
เลี้ยวไปนู่นเลยเหรอ
ใช่ ไปช่างพง ช่างพงปุ๊บปุ๊บไปตาก
ลุงจะไม่มาทางนี้นะเอฟ
กับลุงจิม ไปกับลุงจิม
ซีนะ ลุงจะไปทางนู้นเลยนะฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดักรอช็อตเด็ดกับช่างพงกันนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
คือมาจากไหนนี่
ครับผม
ช่องใหญ่วะนี่
อ่า
โอ้ช่องใหญ่
ช่องใหญ่เขามาจอบอยู่นี่เองนะครับ เอฟ ซี นะฮะ อู้หู
เอาจับด้วยจับด้วย
จับโอ้โหกำลัง
แล้วจะไปทานทานอาหาร นะครับ คือวันนี้ต้องต้องทำเวลานิดนึงนะครับเนาะวันนี้จะนั่งทานอาหารได้ไม่นาน
นี่นะ
ปิดประตูแล้วนะครับไปแล้วนะครับผม
นะพอเราทานเสร็จต้องรีบกลับเข้ามา
ไปแล้ว
เนื่องจากมีเวลากำหนด
แล้ว รีบรีบเร่งนะฮะ ท่านตอนนี้นะ
ใช้เวลาไม่นานนะ เอฟ ซี วันนี้ต้องรีบทำเวลา
น่าจะไปไปทางนี้